เป็นต้อหินต้อกระจกพอได้ทานดีคอนแทคลงไปแล้วมันก็ดีขึ้นมาตั้งเยอะดีขึ้นมามากๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ไม่ไม่ได้ว่าจะมาจ้างออกโฆษณานั้นไม่ครับพูดตามความจริงครับเพราะว่าได้สัมผัสกินด้วยตัวเองอย่างยายที่บ้านนี่ก็โอ้แก่มองไม่เห็นมองไม่เห็นรถเวลากินเข้าไปยังไม่เท่าไหร่แต่มองเห็นรถวิ่งถนนเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ครับ
เรากินแล้วแบบ มันมองชัดตามันไม่มัวไปไหนทำอะไรก็สบายสะดวก
สารเป็นต้อเนื้อค่ะ ประมาณอาทิตย์แรกอะค่ะ ก็คือตาที่แดงอะค่ะ ก็จะไม่แดงก็จะหายไป แล้วก็อาการคันก็จะดีขึ้นก็คือไม่คันแล้ว
นะครับหลังจากทานไปแล้วนะครับดวงตาของเราที่ใช้ใช้ใช้เพ่งคอมตลอดเวลาเนี่ยมันดีขึ้นเฮ้ยมันแสบน้อยลงนะอาการมันดีขึ้นปกติทำ สามสี่ ชั่วโมงตาเราจะเริ่มแห้งแล้วรู้สึกจะไม่ไหวจะต้องหาเวลาออกไปพักตอนนี้อ่ามันมันมันดีขึ้นมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานได้ยาวๆยาวๆจนถึงจบงานได้
แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้วตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
คลิปเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นคลิปที่น่าประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะชมพู่ก็จะมาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกทีนะคะ ว่าสั่งสินค้ากับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบประกาศนะคะ ว่าชมพู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์โดยตรงนะคะ สั่งสินค้ากับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบประกาศชื่อของชมพู่เองนะคะ พันนภัสเกษมธานาพิสิทธิ์นะคะ ค่ะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลนักขายดีเด่นนะคะ ที่ได้รับมอบจากบริษัท D Network Worldwide นะคะ ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ เป็นโล่ประกาศเกียรติคุณของชมพู่นะคะ ว่าชมพู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค โดยตรงค่ะ ทุกท่านเชื่อและมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสั่งสินค้า ดีคอนแทค กับชมพู่ได้ของแท้แน่นอนนะคะ เรามีการจัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สิบ ปีนะคะ การันตีได้เลยนะคะว่าสั่ง ดีคอนแทค กับชมพู่นะคะ ได้ของแท้ทานและปลอดภัยนะคะ มีอย.ถูกต้องนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดของผลิตภัณฑ์ ดีคอนแทค นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนหยดน้ำนะคะ ทานพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะชมพู่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่โทรมาณตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะชมพู่ดีคอนแทคของแท้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ